สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเล่นชมวิว อันนี้เขาเรียกเป็นมหาวิทยาลัยนะเพื่อนๆ มหาวิทยาลัยของเอ่อ เขาเปิดเป็นมหาวิทยาลัยสอน ทำอาหารนานาชาติค่ะทุกคน เนาะสอนทำอาหารนานาชาติที่นี่สวยงามค่ะ เนาะเนี่ย มาก็มีต้นไม้เปลี่ยนสีใบเปลี่ยนสีด้วย เนาะแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆชม ไปเรื่อยๆ ทางเดินมันก็จะขึ้นไปแล้วเดี๋ยวให้ชมเมือง เออชนบทที่แขกอยู่นี่แหละ พาเพื่อนๆชม ลืมเอาไม้กันสั่นมาเพื่อนๆ ถ้ามันโยกเยกหน่อยก็ขอโทษนะคะ ที่แรกกะว่าจะไปเก็บรถฮิปอย่างเดียวค่ะ <laughs> เลยมาถึงตรงนี้ ไหนๆมาแล้วก็ถ่ายซะหน่อยหนึ่ง จริงๆแล้วคลิปตรงนี้นะแขกเคยลงไปนะคะเนาะเคยลงไปอันนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นมหาลัยนะคะ สอนทำอาหารนานาชาติเพิ่งเปิดไปได้ไม่นาน เนาะอันนี้ก็เก่าลักร่วงเต็มไปหมด เดี๋ยวนะให้เพื่อนๆดู เนี่ยเก่าลักทั้งนั้นเนี่ยเป็นต้นเก่าลักทั้งนั้นเลย เนาะ แล้วก็ถั่ววอลนัทนะคะทุกคน อันนี้แหละบ้านนอก ไม่ใช่บ้านนอก ชนบท เออชนบท นี่ สวยงาม ที่นี่สวยงามให้เพื่อนพาเพื่อนๆชม จริงๆตั้งใจพาเพื่อนๆมาถ่ายให้เพื่อนๆชมวิว ตรงนี้ ดูกันไปเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เมืองที่แขกอยู่นะ อันนี้เป็นเมืองที่แขกอยู่นี่แหละ เห็นไหมคะ สวยงามเนาะ อันนี้ก็คือเมืองที่แขกอยู่นั่นเองค่ะทุกคน นะ วันนี้บรรยากาศสวยงามมีแดดนะคะ อันนี้ก็เป็นเมืองที่แขกอยู่ อยู่บนเขานะคะ บ้านของผู้คนก็จะปลูกลดหลั่นกันขึ้นไปตามบนเขาอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ สวยนะคะ เนี่ย ถึงจะเป็นชนบทแต่ก็ เป็นเมืองที่สวยงามมากค่ะ ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง คลิปนี้จะพาเพื่อนๆชมวิวยาวๆไปเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นมหาวิทยาลัยเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีนะคะเพื่อนๆ ปกติแล้วจะเป็นตึกร้างเนาะ เป็นตึกร้างแล้วเขาเพิ่งมาซ่อมแซมทำใหม่ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งทะเลด้วย เขาก็มีปลูกช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิใบนะคะทุกคนเนาะ ต้นไม้ก็จะผลัดใบเปลี่ยนสี เนาะ คุณก็จะเห็นว่าต้นไม้ผลัดใบเปลี่ยนสีนะสวยงาม ชนบทที่สวยงาม อากาศที่ดีเนาะทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะ หอบเลย เดินขึ้นเขามานะเนี่ย ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีทุกคน เห็นไหมคะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิเลยเนาะ ก็จะสวยงามประมาณนี้เนาะ ชมกันต่อไปเรื่อยๆทุกคน นี่เดินขึ้นมา ข้างบน ไปที่หน้ามหาวิทยาลัยค่ะ ติดชายทะเลนะคะทุกคน ติดชายทะเล เขาก็จะมีเปิดถึงสี่โมงเย็นให้คนขึ้นมา ดูมาเที่ยวนั่งพักผ่อนเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้แค่ก็เดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยว อันนี้เป็นมหาวิทยาลัยสอนทำอาหารนานาชาตินะคะทุกคน เนาะ สอนอาหารนานาชาตินะคะ เป็นมหาวิทยาลัยเพิ่งเปิด แล้วอันนี้หันมาฝั่งนี้เห็นไหม นี่แหละทุกคน คือภาพที่สวยงามที่มองเห็นไกลโพ้นที่เป็นแง่งนู่นน่ะ ก็คือเกาะกาปรีนะคะทุกคน คือเกาะกาปรี มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นทะเลเนาะเพื่อนๆ ที่เห็นเป็นแง่งสองแง่งเหมือนพีพีนั่นน่ะคือเกาะกาปรีนะคะ ด้านหลังของเกาะกาปรีค่ะทุกคน นะคะ เนาะ มองไปก็จะเป็นทะเล เนาะ เป็นภาพที่สวยงามนะคะ เออ นี่ เห็นไหมคะทุกคน โอเค ไปกันต่อเนาะ เวลาเขามีจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆเนาะมีศิลปินนักร้องอะไรดังๆมาเขาขึ้นมาจัดคอนเสิร์ตบนนี้นะคะ ก็จะขายตั๋วอยู่ที่ใบหนึ่งร้อยยูโรร้อยห้าสิบยูโรนะคะ ขึ้นมาจัดบริเวณนี้ที่ลานฟ้างเนี่ยเห็นไหมคะหน้ามหาลัย มหาลัยสอน ทำอาหารนานาชาติเถอะทุกคน นี่อันนี้ฝั่งทะเล มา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 ชมวิวกันต่อ อันนี้เป็นฝั่งทะเล นะคะทุกคน นี่ เป็นภาพที่สวยงามที่สุดเลย นี่เห็นไหมคะทุกคน เนี่ย อันนี้ลงข้างล่างจากเมืองที่แขกอยู่ลงไปเนาะ ก็จะมองเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม แดดส่องเนาะเพื่อนๆ มันสะท้อนแสง นี่ให้เพื่อนๆดู มองลงไปข้างล่าง เห็นไหมคะ เออ สูงมากนะคะ จากเมืองที่แขกอยู่ลงไปเนี่ยสูงมากจากตรงนี้ลงไปนะคะ ทุกคน สูงมากๆ พวกแขกอยู่บนเขาสูงนะ เฮ้ย คนหลังเขา นี่ แล้วดูภาพ ของแต่ละเมือง ให้เพื่อนๆชมวิว เห็นไหมคะ เป็นภาพที่สวยงามนะคะ ทุกคน เป็นภาพที่สวยงาม ไหนลองซูมเข้ามาดิ พอดีมันย้อนแสงเข้ามาด้วยเนาะทุกคน นี่ค่ะ นู่นเนี่ย อันนี้ก็คือภาพที่สวยงามนะคะ ทุกคน วันนี้แขกก็พาเพื่อนๆมาชมแบบนี้แหละค่ะ